บัวขาวบัญชาเมฆสุดยอดนักชกขวัญใจชาวไทย เตรียมบินด่วนสู่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อขึ้นชกกับมิโนรุคิมูระ นักชกลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิล ในกติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนด สาม ยกพิกัด เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม ในศึกลิซินแลนด์มาร์ค เก้า โดยการชกนี้จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หลังจากก่อนหน้านี้มีดราม่าเกิดขึ้น โดยบัวขาวถูกกล่าวหาว่าโดบยาและไม่กล้าขึ้นชกกับมิโนรุคิมูระ แต่ล่าสุดเพจบัญชาเมฆยิมได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นตอบโต้นักมวยรายนี้ว่านักมวยญี่ปุ่นหาว่าพี่บัวขาวโดบยาแถมบอกว่ากลัวไม่กล้าต่อยกับเขาอีก งั้นพรุ่งนี้เดินทางเลย ต่อย ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น ต่อยเสร็จท้าตรวจโดบด้วยเลย
โดนยาอะไรนี่คนเขาซ้อมทุกวันยังไม่โดนยาอะไร เพราะว่า
อย่างไรก็ตามค่ะทันทีที่โพสต์ดังกล่าวได้ลงสู่โลกออนไลน์แล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจบัวขาวอย่างคับคั่งสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆก่อนหน้านี้มีโปรแกรมขึ้นชกกับแมนนี่ปาเกียวยอดนักมวยชาวฟิลิปปินส์และอดีตแชมป์โลก แปด รุ่นที่เคยกำหนดขึ้นสังเวียนในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีก่อนที่ไฟหยุดโลกดังกล่าวจะถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดค่ะ
ไปดิไปไม่ต้องชั่งแล้วนะ ไปตอนนี้เลยแม่
ไปก็ได้
มาไม่ต้องชั่งไปเลยมา มา
ใจเย็นใจเย็นไปเลยไปเลย
ไปเลย